สวัสดีครับ พี่น้องครับ PANYA PARWY ครับ PANYA PARWY ครับพี่น้อง ตอนนี้ PANYA PARWY ก็ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ตลาดหอมท่าเรือนะครับ ตอนนี้พี่น้อง เมื่อ 3-4 เดือนผ่านมานี่ก็แถวนี้เขายังไม่ได้เทปูนนะ เขายังไม่ได้เทปูน ตอนนี้เขาเทปูนหมดแล้วครับ ช่วงตลาดหอม ตลาดใหม่นะพี่น้อง ไม่ใช่ตลาดเก่า ตลาดใหม่เขาเทปูนหมดแล้วพี่น้องสะดวกสบายแล้วพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่ตลาดหอม มีหอมมีกระเทียมอย่างเงี้ยครับพี่น้อง มีหอมมีกระเทียมครับ มีพริก มีพริกพี่น้อง ก็มีอยู่รอบ ตลาดใหญ่ครับ ก็มีรอบ ก็ มารายงานให้พี่น้อง ได้ดูนะครับว่า ตรงนี้เขาได้เทปูนแล้ว เทปูนแล้วนะครับ ตอนนี้เทปูนแล้ว เหลือแต่ฝั่งนู้นไกลๆที่ผมชี้ไปโน่น มันมีอยู่สองฝั่งใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ มีก่อนถึงบ้านหนองโน ใช่ไหมครับ ถ้าเข้าบ้านหนองโนนี่ก็ ก่อนถึงบ้านหนองโนจากศรีสะเกษจากตลาดหอมไปก็คือตรงนี้เป็นจุดแรก ที่เป็นจุดตลาดของขายหอมอีกจุดหนึ่งคืออยู่ฝั่งนู้นที่ผมชี้ มันมีอยู่สองจุด ฝั่งนู้นก็กำลังจะเทปูนนะแต่ตรงนี้เทเสร็จหมดแล้วครับ เทเสร็จหมดแล้ว ถึงฤดูกาลที่หอมกำลังจะออกมานี่คือ สะดวกสบายครับ สะดวกสบายเทปูนหมดแล้วครับ สะดวกสบาย รถเข้าออกสะดวกสบายครับตอนนี้ เทปูนหมดแล้ว ซึ่งแถวนี้เขาก็มาทำแผงนะพี่น้อง เขาก็มาทำแผง อีกชั้นหนึ่ง มาทำแผงอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยมาทำแผงอีกชั้นหนึ่งเนี่ย แผงชั้นในก็มีนะ นู่นที่ผมชี้ไปข้างใน เห็นไหมครับชี้ไปข้างในนู่นเสร็จแล้วอันนี้เป็นข้างนอกเขาก็มาทำข้างนอก
มือนี้มาถามเอาแต่เงิน
เขาก็มาทำข้างนอก เป็นสองชั้น ข้างในและตรงนี้ก็มาข้างนอกเขาก็ทำอย่างเงี้ย นะทำอย่างนี้ เป็นแผงชั้นนอก เป็นแผงชั้นนอก แผงชั้นนอกก็สะดวกสบายนะอยู่ใกล้ลูกค้าเวลาลูกค้ามาซื้อ ก็สะดวกสบาย อย่างนี้ครับ เขาก็จัดร้านกันแบบนี้ จัดร้านกันแบบนี้ เขาก็ใส่ถุง แบบนี้ ในรถเขาขนขึ้นรถเลยเห็นไหม เขาขนขึ้นรถเลยพี่น้อง เขามารับซื้อพอเขามารับซื้อแล้วเขาก็จะออกจากตลาดไป เขากำลังขนขึ้นรถอันนั้นเป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าย่อยที่เขามารับไปขายปลีก ตาม ไปขายปลีกตามร้านเขาไปขายปลีกตามชนบท ไกลๆนะ เขาก็วิ่งรถออกเร่ขายพี่น้อง นะเขาขนใส่รถ เขาขนใส่รถกันนะ ในรถที่ซื้อแล้วก็เตรียมออก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาเกือบ8 โมง ก็เดี๋ยวสักหน่อยรถก็จะซาช่วงประมาณ9 โมงนะพี่น้องก็จะบ้านใครบ้านมัน ไอ้ส่วนที่อยู่ก็คือตลาดประจำ กลางวันก็จะก็แก๊กก็แก๊กไป จะคึกคักก็ช่วง ตั้งแต่เที่ยงคืนมารถมาจอดแล้วนะพี่น้องช่วงเที่ยงคืนช่วงตี 2ตี 3เนี่ยรถมาจอดแล้วพี่น้อง รถมาจอดแล้ว นะ เวลา7 โมงกว่าพี่น้อง เหลืออีก5 นาทีก็ เหลืออีก5 นาทีก็จะ8 โมงแล้วนั่นเอง เหลืออีก5 นาที แดดเริ่มมา แดดเริ่มมา ตะวันเริ่มส่องแสงแดดเริ่มเข้า กระสอบหอม หอมนี่ก็ถ้าเอาไว้ในรถแล้วถูกแดดอย่างนี้ไม่ค่อยดีพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ต้องรีบกลับบ้านใครบ้านมัน ไม่ค่อยดี นะพี่น้อง คลิปนี้ PANYA PARWY ขอจบพี่น้องไว้แค่นี้ รายงานแค่นี้ครับพี่น้องครับ ทักทายทุกคนครับ สวัสดีครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับผม